สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บสตรอเบอรี่ที่เขาค้อกันนะคะ เมื่อเช้านี้หนาว สิบสาม องศาหนาวมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสาธิตวิธีการเก็บสตรอเบอรี่นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะเอามากินทานกันที่บ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงหรอครับว่าสตรอเบอรี่แบบไหนถึงเก็บได้แล้วครับ
อ๋อแดงแดง แดงแดง
ต้องสีแดงเลยครับ แดงเลยอะลูกเล็กเก็บไม่ได้นะ ต้องแดงแดง ลองหาดูสิ นี่ไงคะพี่เค นี่ไงแดงนี่ นี่ นี่
นี่เหรอ
อ่ะฮะ โอเค
โอ้อันนี้ก็แดง
อืม เออ อย่าไปตัดเอาตอนลูกไหนไม่สุกห้ามตัดนะครับ ว้าว
ลูกนี้พอได้
โอเค ไปแถวอื่นต่อเลยครับ แถวนี้แถวนี้แถวนี้ แถวนี้
โอ้
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ไหนโชว์โชว์โชว์ ว้าว เยอะเลย ไปต่อเลยครับ
เต็มแล้ว ของนายจะเต็มแล้วเหรอ
ดูซิว่า Pk จะเก็บได้ทั้งหมดกี่ลูก อืม อืม บอกหน่อยสิครับว่าเป็นยังไงบ้าง พอได้มาตัดสตรอเบอรี่เองครับ
ก็รู้สึกสนุกดี
แล้วเรามาดูซิว่า Pk จะหาสตรอเบอรี่ได้ทั้งหมดกี่ลูกนะ
อันนี้น่าจะพอได้ นี่ก็น่าจะพอได้อยู่
ว้าว รู้สึกตื่นเต้นจังเลย พอเราเก็บสตรอเบอรี่เยอะๆ เราก็ได้เห็นสตรอเบอรี่มากมายเต็มไปหมดเลย ไปตรงนู้นเลยครับ ไปเลยแถวนี้แถวนี้แถวนี้ มาด้านนี้ดีกว่าครับ Pk ครับ ล็อกนี้ดีกว่า
สตรอเบอรี่
บรรยายบ้างสิครับ
ตอนนี้ก็กำลังเก็บสตรอเบอรี่อยู่นะครับ โดยการวิธีเลือกสตรอเบอรี่เอามาเก็บเนี่ยเราก็ต้องเลือกสตรอเบอรี่ที่มีสี แดงนะครับ นี่ นี่ ก็พอได้ พี่ครับขอถามหน่อยได้ไหมคะที่ฟาร์มสตรอเบอรี่นี้ครับเปิดวันไหนถึงวันไหนเหรอครับ
ครับ เปิดทุกวันลูก
แล้วเปิดเวลาไหนเหรอครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ
แล้วเวลาจะรดน้ำเนี่ยต้องรดน้ำยังไง
ลดประมาณช่วงเวลาประมาณสักเก้าโมงสิบโมงเช้านะลูก
รดครั้งเดียวทุกๆวันหรือรดหลายครั้ง
ใช่ลด ลดวันละครั้ง รดน้ำวันละครั้ง
แล้วควรปลูกในสภาพบรรยากาศเป็นยังไง
มันต้นอากาศหนาวๆนะลูกถ้าอากาศร้อนมันจะไม่ขึ้น แล้วก็ไม่ดอกไม่มีลูก เราต้องปลูกอากาศเย็นๆนะครับ
แล้วขอถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
สตรอเบอรี่เนี่ยมาจากประเทศอะไรเหรอครับที่แบบถูกปลูกเยอะสุด
อ๋อ เออ คือแหล่งสตรอเบอรี่เยอะจริงๆคือทางเชียงใหม่นะ เชียงใหม่ของอำเภอสะเมิงนะครับแต่ตรงนี้คือเราไปเอาเบี้ยของโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่มาปลูก เพิ่งมา
ก็คือเอาของเชียงใหม่มาปลูกในฟาร์มนี้
ใช่เอา ใช่เพิ่งไปเอาพันธุ์จากเชียงใหม่ มาปลูกได้ประมาณสักสี่ห้าปี
แล้วอันนี้สตรอเบอรี่พันธุ์อะไร
พันแปดศูนย์นะครับ
พันแปดสิบคืออะไรครับ
ใช่ เป็นพันธุ์พระราชทานแปดศูนย์ครับ
แล้วเลขแปดศูนย์เนี่ยมันมีความหมายว่าไงครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือในหลวงอ่ะแนะนำแบบว่าเป็นพันธุ์พระราชทานแปดศูนย์นะ
แล้วเวลาจะปลูกใหม่ต้องปลูกยังไงครับ
เวลาจะปลูกคือแรกๆคือเราจะเอาดิน ผสมกับขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ผสมกับขี้หมูแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็มาใส่ ถุงเข่านะครับใส่ถุงเข่าหมดแล้วก็เราค่อยเอาต้นสตรอเบอรี่มาปลูกนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เราก็เก็บสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ที่เราเก็บมานะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาสตรอเบอรี่นี้ไปเอา ไปล้างที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ